สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเลียอินเตอร์เทนเมนต์ชาแนลนะครับ หรือว่าสจเลียนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง รถแห่กาฟิวมิวสิกครับ จากทีมงานลำมูลไรเดอร์นะครับผม มื้อนี้เฮามาแห่บายแห่พระเวทครับ อยู่บ้านปาคาอำเภอเขืองในจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ตอนนี้เฮาอยู่กับทีมงานรถแห่กาฟิวมิวสิกครับผมหรือว่าทีมงานลำมูลไรเดอร์รถแห่จากบ้านเมา ตำบลละไทยอำเภอกันทะลุ่มจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรายละเอียดนะครับ ว่ารถเพิ่นใส่หยังเนี่ยครับ เพื่อพี่น้อง สนใจอยากเฮ็ดรถแห่นะครับ เพื่อจะไปปรับใช้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับแนวใดดีๆก็เก็บไปใส่ครับแนวใดบ่ดีก็เอาถิ่มไว้ในคลิปนี้นะครับ ผมสามารถติชมมาได้นะครับแต่สิเว้าไทยเว้าลาวเนี่ยนะครับ ผมก็ต้องขอไว้พี่น้องหลายๆครับโอ้ยรถเกือบตำตายพี่น้องว่ากัน <laughs> ครับมีเฮาอยู่ครับ อาจารย์ดิวครับ สุดยอดอิเล็กโทรนจนเต็มเมืองศรีเกียรติครับบ้าเบียบฝ้าวครับผม นี่นะครับ สุดยอดรถแห่กาฟิวมิวสิกนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นจากลวดลายของตัวรถนะครับผม ลวดลายนะครับที่ใส่ตัวรถอันนี้ก็เป็นงานเอ่อ สติกเกอร์นะครับผมติดทับตัวถังนะครับผม จะเป็นงานสติกเกอร์เอ่อ เออละสติกเกอร์นะครับผมก็จะเป็นลายโกดไรเดอร์นะครับผม ตัวรถที่ใส่ครับก็จะเป็น โตโยต้า มันไม่ดีเอกบ่วะ บ่บ่น่าน่าจะไม่ดีเอกครับผมโตโยต้าไม่ดีเอกครับ ก็จะเป็นคาดสติกเกอร์รอบคันนะครับผมเป็นลายไฟครับ เป็นลาย เอ่อ โกดไรเดอร์นะครับ รถเกือบตำดากเลย อยู่ไกลมาได้ไหมครับอันนี้เป็นท่อเครื่องปั่นนะครับเออพี่น้องพี่น้องมาเปลี่ยนเครื่องปั่นยามือไปบ่ายนะครับมันสีดาด นะครับผมซึ่งรถแห่คันนี้ครับพี่น้องสนใจติดต่องานครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม เจ็ด เจ็ด แปด เออประมาณศูนย์ เก้า เก้า สี่ สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด แปด นะครับผม เอ่อสปอนเซอร์ก็มี อย่างว่าแพร่คอมโพสิตสมศรีการดนตรีหรือว่าอาจารย์ตุ๋ยนะครับนาขวัญแพรร่องแม่แหลมหมูสดนะครับผมเป็นสปอนเซอร์ของรถคันนี้นะครับ ตัวโค้งครับก็จะเป็นเอ่อโค้ง โค้งยังเดี๋ยวจะไปถามพ่อหนา เพิ่นนะครับผมนะครับลวดลายรถแห่ครับจะได้ใส่เป็นสติกเกอร์ติดเอาครับผมก็ถือว่า เป็นความคิดที่ดีครับเพราะว่าเวลาเบื่อไล่แล้วครับกับลอกออกแก้ใหม่เลยครับผม ครับรถแห่กาฟิวมิวสิกครับ ปลาไหลปลาไหมจัดให้นะครับผม รถแห่โกดมิวสิกนะครับแบบเท่ครับถ้าสมมติเบื่อเบื่อไล่นี่อยากใช้ไล่หนังโป๊ญี่ปุ่นครับก็สามารถติดทับไปได้เลยนะครับผม สุดยอดไอเดียครับ ครับนาขวัญแพร่ร่องเอ็นฟาร์มนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งทางด้าน system นะครับผมหรือว่าทางระบบเสียงครับผม นี่ครับที่เห็นในชัดเลยนะครับผมก็สิมี เอ่อมันสิอาจเนี่ยเห็นบ่ชัดนะครับผมมีก็สิเป็น เอ็กซ์ แอร์ จากแนวเนาะบาทนี้ เอ่อเป็น X เอ็กซ์ แอร์ สิบสองนะครับผม แล้วก็สิมีไม่ ไม่ชั่วนะครับ ไม่ชั่ว ยู อาร์ สอง สี่ ดี แล้วก็สิมี เอ่อ Driver Rack นะครับของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ Driver Rack สองหกศูนย์นะครับแล้วก็สิมีทาบ Power M ทาบเมกาเก้าพันสองครับแล้วก็ Power M มียังวูอีกสองตัวข้างล่างนะครับผม ส่วนเอ่อเมียนไฟนะครับระบบไฟก็จะเป็นไฟบ้านนะครับผม แต่เป็นรายละเอียดคร่าวๆครับเดี๋ยวเบื้องรถในทางด้านเชียงปั่นไฟครับ อัน โอ้แกบ่ออกเลย
เอาเอาเอ็ดบ่เป็นละบัดนี้
เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นละบัด เดี๋ยวให้อายแล้ว เบิ่งเครื่องปั่นครับ เครื่องปั่นก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับผม เงียบครับผมบ่มีเสียงรบกวนไม่ล่าสุด
ไม่ล่ะครับ
เครื่องนี้จะบาทได้เครื่องปั่นตัวนี้
สามหมื่นสองครับ
โอ้สามหมื่นสองนะครับ งบประมาณของรถคันนี้จักบาทครับไอ้ เบิดคันเลย
เกือบสามแสนอยู่ครับ
ประมาณเกือบสามแสนบ่เกินสี่แสนเนาะไอ้เนาะ
บ่เกินครับ
ครับผมท่านพี่น้องสนใจเฮ็ดรถแห่ก็สามารถติดต่อได้ครับที่ Facebook กาฟิวพเนจรนะครับผม เออไอ้อันโค้งนี่เฮ็ดอย่างยังครับ
คอมโพสิตครับ
ฮะ
คอมโพสิต คอมโพสิต
คอมโพสิตโอ้เฮ็ดโค้งรถแห่บ่ครับอันมันใส่หยังเฮ็ดหน่อยนี่มันคือ
มันเป็นมันเป็นอลูมิเนียม
ต่างอย่าง โอ
อลูมิเนียมแล้วก็พลาสติกอยู่กลางมันสามารถพับห่อได้
้ อ๋อคือว่าเบาเฮ็ดเป็นโค้งรถเบาก็ได้แล้วก็เฮ็ดให้รถนี่บ่บ่แบกน้ำหนักหลายเกินไปได้เนาะ
กระเป๋าน้ำ แม่นครับแม่นแม่นครับบ่ได้ใส่เป็นเหล็ก
อู้ถือ ครับถือว่า ความคิดดีครับผมเป็นรถแห่คันหนึ่งที่ ใส่ของในคุ้มค่าแห้งครับผมอ่าข้างส่วนลำโพงครับไอ้ บอก
ตัวลำโพงเฮ็ดตัวเองครับ
โอ้ตู้ตู้ยังเนี่ยนี่
กระแทกข้างครับกระแทกข้าง
เพิ่นสูตรยังก่อนสูตรกระแทกคางกันวะ
กระแทกข้าง
โอ้หน้าตาคือตู้อันตู้ออเดอร์เนาะ
บ่คนแน่นอนกระแทก
โอ้คนนี่นั่งกระแทกเอาว้าเก็บซอก ตู้กลางแรมเนี่ย
มีตอนครับ
ตัวโอ้อเมซอนพี่น้องก็ไม่เจอครับผมเป็นพี่น้องกันนะครับผมเอออเมเจอสีตู้ยาวครับอเมซอนสีตู้สั้นเด้อ นะครับผม
มีตอนอยู่นี่ปตทนะ
อ๋อครับผมขอบคุณความรู้ดีๆครับวันนี้ <laughs> ครับข้างหน้าก็จะใช้เป็นตู้โล่สูตรกระแทกคางนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบครับ แล้วก็กลางแหลมอเมซอนสองใบนะครับผม นี่ครับ อันนี้อย่าอย่าบายเลยนะครับ มันจะดาดนะครับ มันฮ้อน แล้วก็ด้านหลังนะครับ ผมกิซิมี ตู้โล่สูตรกระแทกคาง หกใบนะครับผม แล้วก็ตู้กลางแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็น ตู้ของ เอ็น เอ ซี นะครับของ ที เค นะครับผม ส่วนคำหลังครับจะเป็นของ ทางหัวกันครับ เช็คไปใบยัง เดี๋ยวพาไปเบื้องด้านบนต้นแห่นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวพาเบื้องวิธีการขึ้นครับมันจะเป็นบันได สามสี่ขั้นนะครับเพื่อกัจอง แล้วก็ปีนขึ้นไปนะครับผม ด้านบนรถแห่ครับขึ้นมากับเสียงอาจารย์ดิวครับผม กับ อิเล็กโทรนยามาฮ่าจีนอตของเขานะครับผม อันนี้จักแสนได้ สองแสนหานะครับผม โอ้ มันมันมีความพิเศษจังไหนไอ้เครื่องนี้ มันเพียงผม ผมโอ้มันไงมันเป็นรุ่นใหญ่สุดมาครับของยามาฮ่า ยามาฮ่าจีนอตนะครับผม คือว่า เพื่อคุณภาพนะครับของเสียงนะครับผมอันนี้มันเสียยาวกว่าปกติไหม มันเสียยาวกว่าโมบ่ มันก็เสียเรียนในหลายที่กว่าเก่านะครับผม แต่กับมอนิเตอร์ครับก็ได้ใช้เป็นของ อ่านประกอบไฟหัวกับบินมากนะครับผม จะใส่หนึ่งสอง สองใบนะครับของมะลำมานากุตีแยกกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทำงานเฮเซ็กซ่านะครับเดี๋ยวเอาไว้พอกันคลิปหน้าขั้นมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดยังกับกดโหลดครับ เอาเอาสักนี่ละมันเปลืองเวลาครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ